วาตะทำอะไรอะ ทำอะไรคะ แกล้งมาม่าเหรอ จะเอาอะไรออกมาอีก จะโยนอะไรอีก โยนอะไรอีก โอ๊ย วาตะชอบแกล้งมาม่าโยนลงมาอีกแล้วอ่ะ นะ อ่ะ เหนื่อยปะลูก มีแรงไหมเนี่ย ไหวไหมครับ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ทำไร ทำไร ทำอะไรครับ <laughs> โอ้ยระวังตกลงไปด้านหลังลูก หนูเปิดรูเราต้องระวังนะลูก เอ๊ะ โอ้ยรับไม่ทันเลยรับไม่ทันเลย ตา แต่เอาเข็มฉีดยาให้มาหน่อยได้ไหมลูก เห็นไหมอะตก มายังไม่ได้เก็บใส่ลิงก์หนูเลย เฮ้ อันไหนดูซิอะไรติดปากแบบ ไม่มีอะไรเนี่ย ใครยิ้มหวาน ใครยิ้มหวาน อ้าย อาตาครับ ระวังตกลงไปลูกตาเอาอันนี้ไปปิดดีกว่าไหม อันนี้ไปปิดนะ เอาไปปิดดีกว่า เอาไปปิดรูนะ มาม่าเมมเต็มแล้ว โอ๊ย <laughs> บ๊ายบาย